สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Thee Danesan Channel สวัสดีวันเด็กค่ะทุกคน เสาร์ที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้พี่ธีก็มาทำกิจกรรม เออ แล้วก็มากับคู่ซีเหมือนเดิมอะค่ะ เป็นญาติกัน เล่นหลายอย่างมากเลยค่ะ มีทั้งหมด หก ด่าน ระหว่างที่รอคิวฮาร์เบอร์แลนด์ เราก็มาเล่นตรงนี้กันก่อนค่ะทุกคน หน้าตาพี่ธีกำลังมึนๆงงๆอยู่ค่ะทุกคน ว่าจะไปต่อแถวที่ไหนดีด่านไหนก่อน มันต้องทำอะไรยังไง ก็ยังงงๆเหมือนจะสนุก แต่จริงๆแล้วก็สนุกนะคะ ยอก ยังไม่ทันได้ผ่านด่านที่หนึ่งเลยค่ะ หิวแล้วค่ะทุกคน ระหว่างนั้นก็ทานรอไปก่อนค่ะ ต่อแถวคิวยาว คืองานนี้เน้นเอาสนุกอะค่ะ เน้นมีกิจกรรมอะค่ะ อยู่ว่างๆไม่ได้ เป็ดเยอะซะด้วย ขนาดตกเป็ดพิธีก็ยังหน้ามึนๆงงๆเลยค่ะ <laughs> เขาให้ตกกี่ตัว เขาบอกสองตัวก็ผ่านแล้วค่ะ อ้าว ด่านนี้ผ่านสรุป อันนี้ก็คืออีกด่านหนึ่งอะค่ะทุกคน ขึ้นไปแล้วก็เอาลูกบอลนะคะ หย่อนลงไปเข้าในหลุมแล้วค่ะ แล้วก็ลงลงมาข้างล่าง ดูพี่ธีเขาจะตำแหน่งไหน ยัง ยังงง งงทุกด่านแหละพี่ธีอ่ะพูดถึงนะ อ่ะงง อ่ะสลับ อืม งั้นก็สลับไปแล้วกัน ก็ไปอยู่ด่านนั้น อ่ะ ได้สีแดงค่ะ ลูกสีแดง มีการโชว์ เข้าใจว่าคุณแม่ถ่ายรูป นั่นเนี่ย อ่ะ ไหลลงมาละ ไหลละ อื้อหือ สีแดงอยู่ไหนเนี่ย เข้าเรียบร้อย สวัสดีวันเด็กนะคะ